โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชายควน ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ หมู่บ้านชายควน ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน บุคลากรภายในโรงเรียน มีครูตำรวจตระเวนชายแดน แปด นาย ครูผู้ดูแลเด็กเล็ก สอง คน ครูอัตราจ้างขาดแคลนขั้นวิกฤต หนึ่งคน และครูผู้สอนศาสนา หนึ่งคน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชายควน ได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงจัดให้มีโครงการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียน และพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของครู ฝึกความมีระเบียบวินัย ควบคู่ทักษะการคิดวิเคราะห์ บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง สามารถดำรงตนอยู่ได้อย่างมีความสุข จากการดำเนินโครงการพัฒนาสมรรถนะครูในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชายควน หลังจากถอดบทเรียนแล้วนั้น พบว่าจุดแข็งของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชายควน คือความมีระเบียบวินัยของนักเรียน การดำเนินงานโครงการพระราชดำริ และชุมชนให้ความร่วมมือ สำหรับจุดอ่อนนั้น นักเรียนบางส่วนยังอ่านเขียนไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่ย้ายมาจากที่อื่น แล้วนักเรียนยังขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ จึงนำมาสู่กระบวนการคิดวิเคราะห์ จุดแข็งจุดอ่อนในครั้งนี้
ถวายรักและภักดี ใช่คนป่า เราดูด้อยค่า เพราะไม่ได้เล่าเรียน เหมือนคนหลงทาง ในยามคืนค่ำ จิตใจชื่นช่ำ เมื่อได้เห็นแสงเทียน
คะนอกจากเรียน ก่อนตอบต้องทำยังไงคะ อ่าน้องลีด้ายกมือค่ะ น้องลีด้าลุกขึ้นค่ะ แล้วก็ตอบยาวมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคะ ยาวๆ สีอะไรคะ สีเขียวเป็นยังไงอีก เย็นๆ แล้วก็ผิวเป็นยังไงคะ
อ่อน
เราสามารถกินเลยได้ไหมคะ ได้ค่ะอ่าปรบมือให้กับลีด้าหน่อยค่ะ
พระเสด็จ สู่ยังชั้นฟ้า เราหลั่งน้ำตา ด้วยแสนอะไร โอ้ต่อแต่นี้ จะเป็นชั้นใด วันวาดวงใจ
คะ
ขอ อัว ถั่ว
ถั่วไม่เอก ถั่ว วันนี้นะคะก็เรียนเกี่ยวกับสระอัว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฐานอะไรคะ ฐานอะไรคะ อันนี้อ่านว่ายังไง การทำปุ๋ยหมักชีวะระอัวเหมือนกันสระอัว แต่ว่ามีตัวสะกด บออัวบอบวบ แต่ว่าเมื่อกี้ขออัวตัวตัวไม่เอกตัวไม่มีตัวสะกดนะคะ อันนี้มีตัวสะกด
น้อมใจ ถวายรักและภักดี บ๊ายบาย